ไม่สำคัญว่าคุณจะก้าวไปข้างหน้าช้าแค่ไหน แต่มันสำคัญที่ว่าคุณได้เริ่ม และก็ได้ก้าวมากกว่าคนที่ยังไม่ลงมือทำและคนที่ยังไม่พยายามจริงไหมครับ วันนี้อย่าไปห่วงเลยครับ เฮ้ยฉันทำคลิปวิดีโอเป็นช้า ฉันไลฟ์สดเป็นช้า ฉันยังยังไม่เก่งเรื่องการพูดเท่าไหร่ แต่วันนี้คุณตัดสินใจเริ่ม คุณเก่งแล้วครับ วันนี้คุณอาจจะยังทำไม่สวย คุณเก่งแล้วครับ เพราะอะไร คุณเริ่มต้นแล้วไง มีหลายคนนะครับบนโลกใบนี้ที่อยากจะร่ำรวย แต่ไม่อยากจะเริ่ม มัวแต่แบบคอมเมนต์ลบๆคนอื่น มัวแต่ดูถูกคนอื่น มัวแต่แบบโอ้โหแซวคนอื่นไปหมด แต่ยังไม่ทำอะไรเลย จงดีใจว่าคุณดีกว่าคนเหล่านี้ เพราะคุณได้เริ่มแล้ว ไปช้าเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างช้าๆดีกว่าไม่ลงมือทำความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าคุณจะสำเร็จช้าสำเร็จเร็ว แต่มันก็คือสำเร็จ จงภูมิใจที่ตัวเองได้เริ่มแล้ว ใครครับที่เริ่มแล้วลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาว่าฉันเริ่มแล้ว ไม่ต้องไปสนใจความ perfect ไม่ต้องสนใจแบบการดีพอครับ อย่าไปซีเรียส แต่ให้คุณโฟกัสวันต่อวันโฟกัสชั่วโมงต่อชั่วโมง ที่จะทำบางสิ่งและพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดครับ และคุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสำเร็จมันเป็นสิ่งที่กำหนดได้ ถ้าเกิดว่าคุณนะครับลองให้เวลาตัวเองอย่างน้อย หก เดือนถึง หนึ่ง ปี แล้วเต็มที่กับงานของคุณ เต็มที่กับสิ่งที่คุณเป็น เต็มที่กับสิ่งที่คุณทำลองมาดูก็ได้ครับ ไม่เกี่ยวช้าหรือเร็วเพราะความสำเร็จเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าคุณเต็มที่แล้วแบบโอ้โหสับติดจรวดเลยในการลงมือทำคุณจะรู้เองครับว่าความสำเร็จมันเร็วเท่าที่คุณเคลื่อนตัวไปด้วยพลังงานสูง ไม่เกี่ยวช้าเร็ว แต่คุณยังไปต่อไปต่อ ยังไงมันก็ดีขึ้นเสมอ ยังไงมันก็ไปข้างหน้าเสมอจริงไหมครับ ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงใต้คอมเมนต์โอปป้าอิสานมาสโคต NLP สวัสดีครับ